สวัสดีครับ ช่องรุ่งแสง time line คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตา โดยมีโหราศาสตร์ไทยเป็นเครื่องมือในการทำนาย เป็นการทำนายโดยภาพรวมที่มีลัคนาสถิตในราศีนั้นๆ ที่ยังไม่รู้ว่าดาวเดิม ของท่านอยู่ที่ใดบ้าง ถ้าจะรู้ก็ต้องผูกดวงเป็นเฉพาะรายไป จะเป็นการทำนายโดยภาพรวมกว้างๆเหตุการณ์หลักๆเท่านั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนจะเป็นคิวของลัคนา อยู่ในราศีใด ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ ท่านที่มีลัคนาอยู่ใน ราศี ธนู คลิปนี้ จะเป็นการทำนายเหตุการณ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่จุดลัคนาก่อนนะครับ จุดลัคนาคือตัวตนของท่านนั่นเอง จะใช้ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าการ ขณะนี้จรได้ราชาโชค แต่เดินถอยหลังในเรือนปุตตะ แปลความว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุตรหรือบริวารหรือธุรกิจช่องทางใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องย้อนถอยหลังไปปรับปรุงโครงการนั้นๆ เพื่อทำให้ดีขึ้น แล้วพร้อมลุยเดินหน้าต่อไปไป เมื่อลัคนาเป็นราชาโชคก็จะได้บางสิ่งมาโดยง่าย อาจไม่ต้องออกแรงเยอะมาก ก็จะได้มา อีกทั้งดาวพฤหัส ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอีกด้วย แปลว่าบางคนจะได้รถใหม่ ได้บ้านใหม่ ได้ที่ดินใหม่ หรือจะมีการปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงรถ ปรับปรุงที่ดินให้ดูดีขึ้น ถ้าบางคนยังไม่ได้ ก็จะยังมีเวลาเหลืออยู่อีกจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หมดโอกาสนะครับ พยากรณ์เรื่องการเงินจะใช้ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าการ ดาวเสาร์ จรในภพสหัชชะโดยมีดาว ราหูเป็นเจ้าของเรือน ได้คู่มิตรใหญ่ในช่วงหนึ่งสองปีนี้ดาวการเงินดูน่าจะดีขึ้นจะแสวงหาได้จากสังคมสื่อออนไลน์เพื่อนฝูงหรือพี่น้อง โดยอาจต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้เหมาะกับงานที่จะทำเงินได้ รายได้หลักจะยังดูแข็งแรงอยู่แต่ถ้าใครกำลังขัดสนก็จะเอ่ยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือพี่น้องหรือสังคม ที่เราคบหา อยู่ เพื่อเขาจะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้ ดาวเสาร์เดินจรที่ดีแบบนี้แต่การเงินไม่ใช่จะดีทุกคนนะครับ ตัวแปรคือดาวเดิมในราศีจักรมีดาวอะไรมาตั้งรับอยู่ถ้าเป็นดาวดีตั้งรับอยู่ก็จะดีคูณสองเลยแต่ถ้าเป็นดาวเสียมาตั้งรับ ก็จะลดคุณภาพ เรื่องการเงินลงไปครึ่งหนึ่งหรือการเงินไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ฉะนั้นตัวแปรที่สำคัญคือดาวเดิมนั่นเอง ที่จะต้องใช้การผูกดวงเฉพาะรายราย ไปนะครับจึงจะทราบได้ชัดเจน แต่รายได้ประจำบวก โอ ที หรือรายได้พิเศษ ก็ยังคงอาศัยได้อยู่ครับพยากรณ์เรื่องโชคลาภจะใช้ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าการดาวศุกร์จรในภพสุภะที่มีดาวอาทิตย์จรเป็นนิจอยู่โชคลาภเหมือนจะดูดีแต่ก็ไม่มากนักเหตุเพราะว่า เจ้าเรือนสุภะเรือนแห่งความราบรื่น ดันจรเป็นนิจอยู่โชคลาภจึงไม่เด่นมาก อาจอาศัยได้จากจ็อบพิเศษหรือเงิน โอ ที ที่ต้องเก็บเล็กผสมน้อยค่อยเป็นค่อยไปจนกลายเป็นก้อนโตนะครับ และดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือน อลิ ที่มีดาวมฤตยูแฝงมารบกวนอีก ก็คือการได้มา แล้วก็ใช้จ่ายจนหมดไป แต่ ก็พอมีเหลือเก็บบ้างแต่ไม่มากนักนะครับพยากรณ์เรื่องความรัก หรือหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือสัญญาต่างๆคนโสดจะมีคนคอยเล็งอยู่แอบให้ความสนใจอยู่อย่างลับๆหรือคู่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับ สิ่งลี้ลับหรือโหราศาสตร์หรือศาสตร์ทางเลือกต่างๆอาจ ไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆตามประเพณีก็เป็นได้ครับส่วนคนมีคู่อยู่แล้วคู่ของเราเองอาจกำลังสนใจเรื่องลี้ลับหรือเรื่องโหราศาสตร์หรือ ต้องไปงานตามประเพณี หรือสนใจสิ่งเก่าๆสถานที่โบราณพิพิธภัณฑ์เก็บของโบราณวัตถุเป็นต้น เรื่องหุ้นส่วนหรือสัญญาต่างๆอาจไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศ หรืองานที่ต้อง มีภารกิจในต่างประเทศซึ่งมันเริ่มเกี่ยวข้องมาตั้งแต่เดือนตุลาสองห้าหกหกแล้วนะครับพยากรณ์ดาวมฤตยู จรอยู่เรือนอริจะหมดฤทธิ์ การทำลายล้างเหมือนตกช่องสุญญากาศศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองคู่แข่งจะถูกด้อยค่าลงเพราะดาวมฤตยูเข้าไปจัดการเรื่องหนี้สินจะถูกคลี่คลายไปแต่ต้องใช้เวลาเหตุเพราะดาวมฤตยูจรอยู่ในเรือนภพอริใช้เวลาเจ็ดปีฉะนั้นใครที่มีหนี้สิน ในเจ็ดปีนี้จะปลดหนี้ได้อย่างแน่นอนพยากรณ์ดาวพฤหัสจรในภพปุตตะที่ไปส่งผล ในเรือนลาภะ แต่ดาวพฤหัสขณะนี้เดินถอยหลังอยู่แปลว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆที่คิดการไว้จะต้องย้อนกลับไปทบทวนหรือเอามาปัดฝุ่นเพื่อให้มันก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปสิ่งที่ต้องทำหรือลงทุนไปจะส่งผลให้เกิดลาภผลแต่ต้องใช้เวลาเหตุเพราะว่าดาวพฤหัสเดินถอยหลัง แต่ยังไงก็ตามจะต้องได้มาและ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนพยากรณ์ดาวราหูเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงขณะนี้จรอยู่ในเรือนพันธุ แปลความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้านที่ดินรถยนต์ หรือจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมการรีโนเวททำให้อยู่ทำให้ที่อยู่มันดูดีขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือแม่หรือญาติญาติ จะย้ายที่อยู่อาศัยหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงบ้านให้มันดูดีขึ้นหรือซ่อมแซมรถยนต์ให้ดูดีขึ้นหรืออาจเปลี่ยนรถไปเลยก็ได้ครับ
ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและผู้ฟัง ขอพลังงานดีๆพลังงานบวกๆจงอยู่กับท่าน ปัญหาทุกปัญหาล้วนมีทางออกเสมอไม่มีอะไรดีไปเสียทั้งหมดและก็ไม่มีอะไรแย่ไปเสียทั้งหมดในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีโอกาสยังกลายเป็นวิกฤตและวิกฤต ก็ยังกลายเป็นโอกาสได้เวลาเจอปัญหาให้ใช้สติแก้ปัญหาอารมณ์ไม่เคยแก้ปัญหาได้สำเร็จแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ